สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่ม กรรชัยเคยคิดเลิกทำข่าวแตงโมแต่ move on ไม่ได้เพราะเหตุนี้เป็นอีกหนึ่งพิธีกรเบอร์ต้นของประเทศอย่างหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยที่ตอนนี้นับว่าเป็นคนเดียวที่นอกเหนือจากตำรวจก็ได้คุยกับทุกภาคส่วนคนบนเรือกู้ภัยแม่ทนายนิติเวชและหลายๆภาคส่วนเกี่ยวกับคดีของแตงโมถามว่าจากที่คุยกับทุกภาคส่วนแล้วคิดว่าเป็นฆาตกรรมหรือไม่ส่วนตัวของหนุ่มไม่สามารถตอบได้เพราะเราไม่รู้จริงๆไป6กลับมา5ข้อเท็จจริงมันอยู่ที่5คนนั้นผมจึงตอบไม่ได้สำหรับประเด็นคดีนี้หนุ่มเผยในรายการแฉว่าพี่เคยคิดที่จะ move on จะไม่ทำเรื่องแตงโมแล้วสุดท้ายก็ทำเกือบทุกวันเพราะมันมีประเด็นต่อเนื่องทุกวันมันเป็นเรื่องที่สังคมอยากรู้คือปัจจุบันคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมีเยอะไหมก็จากกันไปหลายท่านแต่ด้วยเหตุแบบนี้ในบ้านเราไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นเลยทำให้เหมือนเป็นประเด็นจับจ้องแล้วเงื่อนไขก็มีจะพูดเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกว่าถ้าเรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุก็ต้องใช้คำว่าเป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำต้องใช้คำนี้ข้อสงสัยมันเกิดขึ้นหมดแต่ถ้าพูดถึงสองมุมถ้าให้พี่วิเคราะห์คนมีสิทธิ์คิดแบบนี้สองอาจจะเป็นเหตุซ่อนเร้นมุมมืดของตัวเองเซฟตัวเองผมไม่กล่าวโทษใครนะสิ่งที่เกิดขึ้นจากพิเรนกลายเป็นพิรุธมันก็เลยมีเงื่อนงำเยอะขึ้นแล้วมันก็ไม่ผิดด้วยที่สังคมคิดแบบนั้นได้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ